เสียงเฮ็ดไหวก็มีอีกตัว
เข้ามาก็เจอเลยพี่น้อง ออกถือปองอยู่ตัวนี้ อุ้ย
ปลามัน
เยี่ยม มันก็เนี่ยมันก็เห็นแล้วมัน มันออกมือๆพี่น้องเอ้ย
โอ้แห้ง
ไหนข้างไหนงัดตัว
เอางัดเป็นเพื่อน
อันนั้นอยู่หมองเสียมันดอกนึงอ่ะ
เอามาไปบ่
เย้ ไปยาก
ไปไป
ไปหาไปให้คู่มือคู่มืออยู่
เออ
บุญนะโอ้
ขนาดยังไม่ได้ไปด้วยนี่
น่าบ่ได้ไปเลยเนาะ
อืม ไปไปไปนุด
มันลูกยากมันให้ไป
ลูกอยู่ไสอยู่นี่ มันนอนอยู่หันน่ะ
อยู่ไม่แล้วเออ
หาที่
โอ้ย
ไปหาให้คู่มือคู่มืออยู่
สบายใช่ไหม
กูไปคู่มือยามใดกันยังวะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ไปก็เบิ่งเอาโลดนี่
คือไปไหนดีนะ
จาดมันท้าปลาจังสิบ่ไปยังไง
โอ้ยอยู่บ่บายจังว่าไป
ฮะ
อยู่บ่บายจังไป
บายยัง
บายผมแล้วจังไปมันเดี๋ยวเบียดเลยนะบ่ดี
มันไม่มีแล้วอย่างว่ามันไปเลยวัฒนา
เอาขึ้นมาเนี่ย
เตรียมตัวสิไปเลยพี่น้องนี่
เดี๋ยวแต่มือลูกไปดอก ตามไปหนึ่ง
ก้นน่ะสิห้ามหัวนี่
ให้มันตกไหม
มันตุกเนี่ย
ให้มันตกมาเนี่ย
ถามมึงรู้
โอ้บ่ได้เค้กอันเค้กตัวรถ
ขนาดขี่รถไปนำทางตอนสิฮอดบ้านมันยังเป็นเย็นๆมาเดะ
มันเย็นซื้อ
แสดงว่าฝนใกล้สิมาฮอด
อืม
เออมื้อนี้ใส่ถุงมือใส่
หมอเอ
ไปเบิ่งสูยานตรงเลงอยู่
เดี๋ยวบ่ทัน
รถเป็นสี
ได้ตาสื่อไหม อาดแม่ กดเข้าไปรถลงเหนือรถลงเหนือเว้ย <laughs> หาเฮ้ยว่ะ
สายสัตว์สัตว์คือคือสัตว์แบตจากโทรศัพท์ตรงนี้
ถ้าจะกดเขาเด่นเพศนั่น
อืม
รถลงรถลงแบบโอ้ย แค่นี้เพิ่มขึ้นครับ
คนเล่นเพลงซาดเนาะ
เออ ไปไปแบบนี้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปกับ ไปกับอิหยังก็
โรนินสายดง มาไหมล่ะ
โอ้ไปหาเห็ด
ไปโดดยังไง
มึงดังไฟทาหรอเออ ทางครับพี่น้อง ทางเข้าป่าเห็ด ไหนเสียงไหนวะ เป็นเสียงไหน ทางเก่าของเก่า เออ มากับทีมงาน สายดงเลยครับพี่น้อง เอ้ย บรรยากาศท้องหาทางครับ เอา เอาหน่อยไหนเดี๋ยวนี้ เอาไปนี่บอกก่อน เออโอเค เออเข้าโซนนี้ก่อนเนาะ โอ้ยอันนี้ก็ยากมาเอาตีนหมดเลย นี่เล็กเล็กเล็กนี่นี่เฮ็ดนี่
เฮ็ดยาก
นี่ อันนี้เฮ็ดยังไง ไป เดี๋ยวผมพา เข้าไปหาเฮ็ดพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิมานบ่ล่ะมาหา เลาะเบิ่งเป็นสนะ นี่มากับสาวเล็กคือเก่า ฝนก็สิตกครับ
เป็นตัวเฮ็ดไข่อยู่
ฮะ
เป็นไข่เฮ็ดเบื่อเป็นเบื่อ
โอ้
ที่แต่ เฮ็ดปลูกตา
ใช่หรอกนะ เอาเฮ็ดบ่อยู่นี่ บ่แล้ว อืม
สองดอก
โอ้สองดอกคุณเจ้านี่
โอ้ เสียงเฮ็ดหวายก็มีอีกตัว
เข้ามาก็เจอเลยพี่เนาะ เขาถือปองอยู่ตัวนี่
จอดรถปุ๊บ
พอปั๊บ
เปิดมันได้ตัวเฮ็ด
พี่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  โอ้ยมันคู่ออกอีกเอ้ย อีหลา
นี่บ่
อืม
โอ้ปลาเพิ่นตัวนี้
เคลียร์มึงเคลียร์มึง
แม่นเบิด
อืม
เบิดสิแถวโพน
ตายให้ใครเลยจัง แถวนี้ปลาเฮ็ดไข่พี่น้อง เขามาก็เจอได้สี่ดอกก็สลิก มุนคักบาทครับพี่ ปลาบ่หกจ่อยนะ หาไปเรื่อยพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งแถวนี้แล้ว ฝนก็สิตกเด้ เฮ็ดกับปูก็มีเด้เล็ก ขอสี่ดอก จุ่มละสอง ผมมีเก็บอยู่ตัว เห็นบ่ โอ้เกิดอยู่จังไดอยู่แนวนี่ จนแห้งล่ะ ปลามันเถอะพี่น้อง เล็ก เกิดจนแห้งก็มีงายปองงองไปยังอยู่ เออ มันก็สีมืดแน่พี่น้องเพราะ ฝนกำลังสิตกพี่น้อง มันครึ้มมานะ มืดคักพี่น้องมาเนี่ย มืดได้จักหน่อยแล้วพี่น้องเออฝามันครึ้ม อืม เห็ดไข่เห็ดไข่ มันก็เนี่ยมันก็เห็นแล้วมัน มันออกมืดพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันฝนสิตกพี่น้อง เด็กดอกงามอยู่ดิ
ยอมตัวหา
ย่างเลาะมึงแท่นเนี่ยหมองปลา ปลามันเนาะ มาเอาหน้าบ่ ย่าง ถือ มันงันเทศปัวก็โอ้นี่ดิ โอ้มันอยู่ในหลืบเหล็ก โอ้ยปลาเฮ็ดไข่อีดีเลย นี่
คนเฮ็ดไข่อยู่
อยู่ในหลืบเลย อยู่ในป่าน มืดร้ายเว้ย ตาก็จนมั่วไปเลย พอมองสองมองสามแล้วเนาะ ดอกงามเลยพี่น้อง
โอ้ยเราไปพูดเจียวของเราตัวนี้ เขายังบ่ได้จักดอกอยู่
สายตาเริ่มทำงานแล้วเว้ย พออีกแล้วพี่น้อง ไปเร็วๆมาเอาเร็วเก็บเก็บ เคลียร์เบิ่งนี่ยังมีอีกอยู่เลย อืม ไปไปง่ายง่าย
สองดอก โอ้หอมหอม อืมซ้ำอยู่บ่ ออกบ่หลายก็ได้บ่มาหาเนาะ
อืม
หมองมาก็สิเหี่ยวสิซื้อติ
เป็นแล้ว
ฝนฝนบ่ตก บ่ได้
ไปหาหมาสิเฮาไปลูกยางรถไป
มันก็ยางบ่เป็นหยัง
หาเฮาพ่อมาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไข่กำลังขึ้นมือกันนี่ มาเจอ <laughs> หมาเห่าก่อน อืมเป็นตะออกคือเด้เนี่ย แต่ว่ายังไม่เห็นหอยงัดหรอกเนาะ นี่คือ ให้เบิ่งแบบ เลี้ยวๆไปเลยบ่ได้ บ่มีการตัดบ่มีการแบบ <laughs> เห็นเห็ด แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งนะ อันนี้ก็ย่างไปเรื่อยพี่น้อง คิดเอา กว่าสิพ้อเห็ดแต่ละดอก มันเป็นแนวใด ไปแล้วจังสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง
ไข่นะ
เออ
เอ้ยเสียมหมามันงัดแต่เว้ย เห็ดสิเป็นหลายๆเลย
หน่อยข้างใดงัดตัว
โอ้งัดจนโผนปี
นั่นอยู่หมองเสียมันดอกหนึงอ่ะ
เห็นอยู่ เออ ได้งัดอยู่ตัวนี้ ขาเป็นสั้น อืม คือออกหน่อยแท้เนาะ
ที่ให้หน่อยเดียวดิ
ดึง
ยังบ่ได้งัดตัวนี้งัดเอาอีก
เดี๋ยว ซ้ำเดี๋ยว
เอาถุงอันนั้นออกซะมันสิทับเม็ดผัก อุ้ยเห็ดไข่ตัวนี้พี่น้อง
ไก่ อ้าว
หอม
อย่าว่าเด้อพอเจียวเด้อ
เออ พอเจ้า มัน มันเจ็ดไปดอกแล้วบ่นะ คิดว่าแล้วแรงอยู่นี่ ยังล่ะ พวกแดงบ่ เอ้านี่ดิเฮ็ดกับเปียงเล็ก เฮ้ย
คือตุปุอยู่เด้อ
เอาอยู่นี่
บ่ ตุปุ บ่มันอ้วน
มันไม่ออกเนี่ย
เรื่องสิออก ไม่ได้เคลียร์หาเลย
พอได้เก็บอยู่ตัวเนาะ
อืม เกิดมันเข้าบกออกมา
พอได้ตำเจียวตำหยังอยู่เด้พี่น้อง
เกี่ยวใส่กันก็ผิดไข่
เห็ดไข่ ใส่กันบ้านบ้านจ่วยนะ ไปดุนไปอีกจะข้าวพี่น้อง